สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ แนวทางจากปู่ทองแดงค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายก่อนหมู่เลยนะคะเด้อแนวทางมื้อนี้โค้งสุดท้ายของปู่ทองแดงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
นั่น
ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรอันบานมื้อนี้มาเอาหยังบานเอาว่าเอา
อันรัฐบาลไทยนะคะปู่
มารัฐบาลไทยเนาะตัวปล่อยไปแล้วสิปู่สิระบุให้เด้อวันเด้อ
จ้า
มันอยู่ในหันอยู่ในเจ้านั้นมีสมุดเจ้าที่เตรียมมาจะเขียนน่ะไป
สมุดเขาหน่อยมีแล้วนะคะสมุดเขาหน่อยมีแล้วค่ะปู่
ตัวที่โซ่ตัวที่เว้ากันมื้อนั้นยังอยู่หันแม่นบ่
ยังอยู่นี่แหละค่ะปู่คะ
เอาบัดตัวสิระบุให้เด้อ
ค่ะ
ว่าสำคัญบ่ต้องไปเว้ายาวดอกเจ้าไปเว้าต่อเอาเอง
ค่ะ
<laughs> มันเลข3ตัวผู้สิระบุให้คือ
ค่ะ
781นี่วงกลมตัวนี้
ค่ะ
บัดละวงกลมเลข2ตัวคือ81
ค่ะ
แล้วบัดอีกตัวหนึ่งก็คือ770
ค่ะ
วงกลมตัวนี้ แล้ววานตานี่เลขละเลขตัว2ตัวละ2ตัวบนก็คือ70กับวงกลมตัวนี้
ค่ะ
บานอีกตัวหนึ่ง769ตัวนี้ผู้สิเปลี่ยนหลักร้อยเด้อ
จ้า
เป็น169บานนี่
169ค่ะ
169เอาเกียรออกซะเอาหัว169ใส่บัน
ค่ะ
บานนี้เปลี่ยนเลขกลับพลิกเลขบันพลิกเลขเลขบันเป็น916บัน
916ค่ะ
916ระบุคือวงกลมคือ16
ค่ะ
เลขละเลข2ตัว
ค่ะ
เลข3ตัวก็ซ้ำนั่นละวงกลมมา2คู่เลข3ตัวคือ817นี่นะเห็นไหม718นี่นะวงกลมไป
ค่ะ
781 718นี่นะวงกลมหมดเบื้องวงกลมตัวนี้ละตัวนึงแล้วก็อีกตัวนึงก็770
ค่ะ
มันก็สิปล่อยถิ่มก็ว่าได้916บ่มันต้องเอาเลยเพราะว่าวงกลมไปเป็นตัวเด่นที่สุดคือ916
ค่ะ
916เอาวงกลมหมดทั้ง3ตัวได้สองคูณเลข2ตัวนะ
ค่ะ
บาทเลขล่างปู่ก็ระบุให้แล้ว คือ54กับ13
ค่ะ
มีเท่านี้
ค่ะปู่
แต่ฟังดีๆเด้อเลขบนนี่ ชุดหนึ่งสิมีปัญหาอยู่
ปัญหาแบบใดครับปู่
ปัญหาแบบว่าขอยสิซ้ำเลขมันสิเข้าแบบไหนขอยสิเข้าทั้ง3ตัวแต่ขอยสิซ้ำแบบตรงๆบ่ถือแหมมันสิออกเบิดทั้ง3แต่มันสิจับใส่กันบ่ถือสุดถูก้ติดมันนั่นแหม
โอ ค่ะ
มันสิเป็นเลขโตดหลายกว่า
ค่ะ
มันส่งคืออยู่เด้ล่ะ ส่งคือมาแล้วก็เลขกลุ่มนี้งามซ้ำ
ค่ะ
เลขกลุ่มนั่น781นี่กลุ่มนี้งามแฮง
ค่ะปู่
แล้วก็ โดนๆเพิ่นสิมาเทื่อนึง เลขชุดนี้โดนๆเพิ่นสิมาชุดเทื่อนึง
ค่ะ
อาจจะเป็นเลขตรงๆเลยก็ได้781เลยก็ได้ก็บ่แน่
ค่ะ
แต่เมื่อคืนฝันแปลกๆว่าเมื่อคืน
ฝันแบบใดครับปู่คะ
ฝันว่าได้ไปไสดอกเขาเจ้า ให้เอาอีหยังมาดอกข้อย เขาก็ถือเอาอยู่เด้แต่ก่อนถือเอาบ่หลาย ก็ถือเอาบ่หลายมันได้หน่อยๆนึงไหม
อืมค่ะปู่
ได้บ่หลาย แล้วคนเนี่ยเขาบ่ซื้อเนาะแล้วว่าเอ้า ไอ้ข้อยเฮ็ดเอาให้ดังเขาบ่ซื้อนะมันเลยว่าซั่น เราเลยมาตีใส่ความฝันโอ้เลขมันสิเข้าแบบใดเนาะนี่เนาะว่าซั่น
อืม
มาอุ่นใจเนี่ยแต่ว่า81นี่ล่ะ
จ้า
118กลับเอาเด้อ7007 1661มากันกลับเอา มันก็เป็นโอ้ยเป็นตาทั้งระเบิดเป็นบงบงมีจังไหนดอกเด็กงวดนี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นกึ่งกังๆไหม แต่
ค่ะ
เนี่ยมาอุ่นใจแต่แบบแต่781นี่ละอุ่นใจอยู่เลขตัวนี้781อุ่นใจแฮง
ค่ะปู่
งามงามอยู่งามอยู่แต่มันมาสงนเลขแบบ916นี่ล่ะมาสงนแฮง
จ้า
อ๋อมีคำนี้ได้ไหมออกเลย
โอ้ได้ค่ะปู่คะ เอาเสือมันสิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่คะปู่เนี่ย
นี่ละโค้งสุดท้าย
เอาอันนี้เอาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะปู่
โค้งสุดท้ายก็คือ วัดดวงเลยเที่ยวนี้ มันสิเข้าสามตัวให้ข่อยบ่
ค่ะ ค่ะ
เข้าสามตัวให้ก็คือจะเป็นนังบุญอยู่
ค่ะปู่
ที่เป็นที่ผู้ FC ผู้คนติดตามเฮามันก็สิสังเกตเบิ่งอยู่ดอกว่าเลขชุดใดมันสิเข้าบ่ชุดใดมันสิชุดใดมันงามชุดใดมันบ่งาม
จ้า
เอามีเท่านี้ล่ะไม่ออกเอา
จ้าจ้าจ้าขอบคุณปู่ค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เอา เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะปู่ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ทองแดงนะคะ มื้อนี้ปู่เล่ามาสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้ค่ะ แนวทางของปู่นะคะ ก็สิมี 769 นะคะ 769 770 781 169 916 69 70 81 แล้วก็ 16 นะคะ พี่น้องคะ ปู่ลาวงกลมอยู่ที่ 770 นะคะ 770 781 916 70 81 กับ 16 นะคะ พี่น้องคะ ส่วนล่างนะคะ ล่างค่ะ เป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ พี่น้องคะ มี 54 02 แล้วก็ 13 ล่างปู่แล้วก็วงกลมอยู่ที่ 54 เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มีแต่เพิ่มเติมเข้ามาคือ เพิ่มเข้ามาคู่หนึ่งคือ 169 916 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้ค่ะ แนวทางจากปู่ทองแดงนะคะ พี่น้อง จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ทองแดงค่ะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ ผู้ละใบสองใบ หาเทื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่รับชมรับฟังค่ะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ทองแดงค่ะ และก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ